สวัสดีครับ รีวิวการติดตั้งนะครับ Push Start พร้อม Start Remote ครับ ทดสอบ Start นะครับ กดปลดล็อก สาม ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม รอประมาณ ห้า วินะครับ รถก็จะสตาร์ทเองครับ นี่รอๆเลย สามารถสั่งดับเครื่องได้จากรีโมทเหมือนกันนะครับ ก็กดปุ่มล็อกปุ่มเดียวครับ รถก็จะดับนะครับ
ว้าวแจ่มมากเลยครับ
ในรถก็จะมีปุ่ม Push Start ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในรถเนาะ คันนี้ก็พวงมาลัยเปลี่ยนใหม่ครับ สวยๆเลย ในชุดก็มีปุ่ม Push Start ให้นะครับ วิธีก็คือเหยียบเบรกก่อนครับ กดไปที่ปุ่ม สั่งสตาร์ท ตอนดับก็เหยียบเบรกก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มก็ดับ สมมติว่าจอดอยู่รอลูกค้าไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องก็กดไปหนึ่งที เปิดวิทยุครับ ฟังเพลง กดอีกหนึ่งที เปิดหน้าปัดครับ หรือใช้สำหรับเปิดปิดกระจก กดอีกหนึ่งทีก็ดับครับ ขอบคุณครับ